หมิงมา นี่ครับสัตว์น้ำแข็งเพิ่ม damage เข้าไป เรียบร้อยเรียบร้อยลงแล้วครับ warp กลับแล้วเอาเลือดนิดนึง โอเค เรียบร้อยครับผม Beyond Godlike สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูหุ่นใหม่ไซเรนครับผมนะไซเรนนะผมเป็นแฝดคนหนึ่งเป็นแฝด1ใน2ครับผมของเจ้าหุ่นเซตนี้นะทั้งน้ำแข็งครับผมแล้วก็แฝดอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นไฟฮาร์บี้ครับผมแต่ในคลิปนี้ผมก็จะเล่นไซเรนให้เพื่อนๆได้ดูครับนะตอนนี้ครับผมไซเรนผมอยู่ที่ MK3 นะเลือดจะอยู่ที่ 190,800ครับผม speed จะอยู่ที่ 53 ไมล์ต่อชั่วโมงแล้วก็ damage จากความสามารถผมจะอยู่ที่ 2,160 ต่อวินาที ส่วนนี้ครับผม skill ครับยิงระยะยิงโดมน้ำแข็งไปนะครับผมยิงพายุน้ำแข็งไประยะ 600 เมตรรัศมีของไอ้ พายุน้ำแข็งเนี่ยจะ 120 เมตรครับผมแล้วก็ cooldown 18 วินาที นั่นแหละ skill ของไอ้เจ้าไซเรนเนี่ย เวลายิงไปนะครับผมมันก็จะมี damage ตลอดเวลาใช่ไหมมันเป็น damage ต่อวินาทีเสร็จแล้วก็ มันก็จะทำให้ศัตรูที่โดนเนี่ยสะสมเอฟเฟกต์น้ำแข็งแล้วทำให้เพิ่ม damage 20% แล้วก็สามารถที่จะ แล้วก็เดินช้าลงด้วย ส่วนไซเรนในคลิปนี้นะครับผมก็จะใช้ปืน Hel แล้วก็ปืน Magneta ครับผม ปืน Hel นะครับอยู่ที่ MK3 แล้ว damage จะอยู่ที่วินาทีละ 12,915 ครับผมส่วน Magneta ของผมเนี่ยจะอยู่ที่เลเวล8มา MK2 damage จะอยู่ที่นัดละ 1,710 ครับผมนะผมว่าไอ้ตัว Magneta เนี่ยผมว่าผมชอบมากกว่าไอ้ปืน snare นะหรือว่าไอ้ปืนเลเซอร์น้ำแข็งครับผม ผมก็เลยเอามาจับคู่กัน ส่วนพลขับนะครับผมก็คือนี่ Sisterhood คนนี้นี่เองนะ Twin ก็ความสามารถผมเมื่อไซเรนหรือฮาร์ปี้เนี่ย warp กลับจุดที่เราเกิดมานะครับผมไอ้ warp กลับจุดใช่ไหมมันก็จะฮิวเลือดให้เรา 8% ครับแต่ว่าถ้าเกิดเราปล่อยล่อนลงเนี่ยมันก็จะหายตัว ก็จะเหมือนพลางตาครับผมก็เรา ไซเรนเราก็จะไม่โดนยิงตอนที่เรากำลังลงมาครับแต่ก็ต้องระวังนะว่า มันบินช้าผมเวลาขึ้นบินเนี่ยมันบินช้าๆใช่ไหมเราก็ระวังว่าแบบพอพุ่งขึ้นไปแล้วมันอยู่ในน้ำอยู่บนลาวาอะไรอย่างนี้ก็ระวังที่จะ เสียหุ่นได้ครับผมนะ ส่วนโมดูลนะครับก็จะใช้ Last Stand Thermonuclear ไอ้ Nuclear Amplify ผมแล้วก็ Anti Control Anti Control ผมแค่เลเวล1พอครับเผื่อเอาไว้กันแบบตอนบินแล้วโดนไอ้ EMP หรืออะไรอย่างนี้ก็จะสามารถป้องกันได้ โอเคครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเจ้าฮาร์ปี้ในสนามแรกที่ผมเล่นเนี่ยมันจะอยู่ได้นานมันจะเล่นกันยังไงเล่นสนุกสักแค่ไหนครับผมไปกันเลยว้าว ไซเรนนะไซเรนมาไซเรนผมมีตาทิพย์ไงก็น่าจะพอแบบ จัดการไอ้กลุ่มนู้นได้นะ บึ้มไปครับโบะ เรียบร้อยไปหนึ่งเรียบร้อยไปหนึ่ง เออ มาเปล่ามาเปล่ามาเปล่ามา โอเคติดล้าไปก่อน อย่าบอกนะว่าเธอจะหายตัวเปิดตาทิพย์รอเลยดีกว่า ไม่เสียจังหวะ <laughs> เรียบร้อยไปนะตัวนี้ครับผมทางบ้านเขาอยู่กันเยอะนะ เราก็สักเม็ดหนึ่ง นี่ เย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบ โอ้ยไม่ติดลาดด้วย แหมซะหน่อยซะหน่อยนะ โอเคครับเอาโล่ก่อน นี่ก็เป็นจริงเป็นหุ่นถือว่าเป็นหุ่นสาย support นะโอ้โหแนนแนนนี่หว่าแหม เพราะว่ามันก็ไม่ได้แบบ OP ไม่ได้ meta อะไรมากมายนะครับ ไปจัดไป โอเค เรียบร้อยไปครับโอ้ฟ้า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 ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เอ้ยไม่ติดล้าด้วยแหม อีกนิดนึงก็ไม่ได้นะให้ล้าหน่อยก็ไม่ได้นะ เออโถเอ้ย โอ้โอ้โอ้ติดล้าแล้วติดล้าแล้ว มา บินได้อีกแล้ว ปึ๊บเข้าไป เรียบร้อยครับผมแน่นะพิสมาพิสมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มี anti control เฟ้ย โถเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแนนมาครับ แนนมาเล่นเสาเพื่อนเราละ โอเค ยิงไม่โดนนะแหมมันเตี้ยไง บางตัวมันยิงโดนเงี้ยวุบไปครับ โอเคเปลี่ยนเป้าอีกโทดูมันดูมัน ไปแล้วครับ วาร์ปกลับก่อนนะ โอเคเอาเลือดก่อนเอาเลือดก่อน จองฟ้าไว้ก่อนฟ้าหมดเมื่อไหร่ก็เสร็จอ่ะ เรียบร้อยไหมครับอู้ฟ้าไปตัวหนึ่งฟ้าไปตัวหนึ่ง จองไว้ก่อนนะเจดีนใช่ไหม แน่แน่มาอยู่ข้างล่างมาอยู่ข้างล่างช่าช่าช่า โอ้โหฮุบฮวบจ้าฮุบฮวบหายตัวด้วยเวลาลงอ่ะเราอ่ะเรียบร้อย นะเฮ้ยกระทิงอ่ะ ว้าวว้าวว้าวแหมเลยเลือดอยู่กับพีกนึง เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ โลหมดเมื่อไหร่ก็เสร็จอ้าวเพื่อนเราจัดการไปแล้วเฮ้ยเสาเนินหนักมาก ไปครับผมยิงก่อนเลยโอ้โห นี่นะต้องจัดการนะว้าวว้าวว้าว เลือดลงเร็วมากโอเคเรียบร้อยไป นี่ได้มุมมุมดีมุมดี มุมโผล่มาแต่ปืนนี่นะ มุมนี้คือแบบโคตรปวดเลยนะพี่หมิงหมิงหมิงอุ้ยหัวระเบิดหัวระเบิด no <laughs> no sir ว้าว มาหมิงมา นี่ครับสัตว์น้ำแข็งเพิ่ม damage เข้าไป เรียบร้อยเรียบร้อยลงแล้วครับวาร์ปกลับแล้วเอาเลือดนิดนึง เอาหุยมูลูเมสอู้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  มา โอเคอุ้ยโดนหน่อยเรามี anti control อยู่ ไปแล้วครับบินแล้ว บึ้มไป เน่ burn เผาให้ทั่วเนี่ยหมิงไอ้มูลูเมสไง โอเค กระทิงกระทิงกระทิง ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนไม่ได้แอมพี่ล็อกเรียบร้อย ตัวอะไรเนี่ยโอ้มิโลมิโลมิโล เรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัวจะได้คิวบ้างไหมเนี่ยฮะ คือแบบบึ้มเข้าไปในน้ำแข็งอยู่โอ้อยู่นู่นอีก นะ เอาเสาก่อนเอาเสาก่อน โอเค โว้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 ฟ้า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  ว้าวว้าวฟ้าครับผมโอ้โห ปืนแตกปืนแตกแล้ว โอ้ my god เหตุการณ์ติดร้ายก่อนไม่ติดนะอีกนิดเดียวเองนะ อยู่ในพายุน้ำแข็งนี่แหละ หนาวไหมจ๊ะ หนาวไปเลยโอโรจิเหรอโอโรจิเหรอ โอเค เอาหมอ เสร็จการเรียบร้อย ไซเรนนะมาดูกัน ไปครับผมวืบว้ายิงน้ำแข็งไปเอามีตาทิพย์จ้าไซเรนตัวนี้นะ เน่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 ติดล้าไปจ้ะหนู เรียบร้อยครับผมคิวไปว้าว อุ้ยติดอะไรเนี่ยโอเค เสาเปลี่ยนแล้วครับ ต่อไปเอา อะไรดีอะไรดี โอเคไปนี่ครับผมตัวนี้นะ บึ้มเข้าไป อ้าวน้ำแข็งอยู่นี่เฮ้ย กดเร็วไปเหรอ อะไรอ่ะแบบวาร์ปกลับก่อนครับ ปิ้ง พอก๊อปกลับมาก็จะหิวเลือด จึงหนึ่ง <laughs> จึงเดียวจริงๆ แน่แน่นี่ครับเป็นสาย support เฮ้ยมานี่แล้วมานี่แล้วเน้นเน้นเน้น เอาแล้วเอาแล้ว ว้าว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 โอเคครับเป็นเลียนะ บึ้มแข็งไปก่อนครับเพิ่ม damage ได้นะ ทำไมไม่ออกอ่ะ ไปออกนู่นอ่ะ อะไรวะ เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยมันใช่เหรอมันใช่เหรอ เอาโล่ก่อนครับผมฮิวเลือดด้วย บึ้มไปโอเค มานี่มาเชลโอ้โหกระเด็นเลยเพื่อนเรา <laughs> ไปโคตรไกล มาจ้ามาจ้าปึ๊บเข้าไปครับอุ้ยเสากลางอยู่กันเยอะเลยนะอย่างนี้เอาไปสัก1 เมตร นี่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  โอ้ วาร์ปกลับก่อนแล้ว วาร์ปกลับก็จะได้เลือดไง ก็ถ้าเกิดต้องการเลือดก็วาร์ปกลับไปครับผม แม้ว่าจะขึ้นน้อยก็ตามเน่เน่อู้เกินระยะเกินระยะ จัดไป โอ้ โอ้โหโหโหแต่ปืนมันก็แรงนะจริงผมว่าไอ้ Magneta กับไอ้ Hel เนี่ยผมว่ามันเข้ากันมากๆเลย ไปครับ บึ้มไป1 เมตรบุ้ม ว้า ตอนนี้เลือดเต็มอยู่นะเวลาเราก็จะหายตัวนะปิดตาอยู่ เฮ้ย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 มาง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ ไอ้บีมอส โอ้ยปืนขาดหมดแล้วปืนขาดหมดแล้วปืนขาดหมดแล้วสวยแล้วสวยแล้ว โอเค อ้าวไหนล่ะสวยแล้วผม วาร์ปกลับไปก่อนครับ อ๋อนี่เหยียบเสาอยู่เพื่อนเรามาเกิดโอเคเอา สวยแล้ว ว้ายเรียบร้อยเลย ไซเรนตัวแรกเลย แน่ โอ้พิสมาเอลิบัส เนี่ยเดินโยกโยก โยกโยก <laughs> แบกสะพายเป้ครับผม แล้วก็โยกโยกไปนี่ครับปึ๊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 บยิงไป น้ำแข็งน้ำแข็ง เอามารู้สึกเป็นไงบ้างครับผมบรรยากาศขั้วโลกอ้าว อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ไป เราไป support เพื่อนๆเรานะ โอเค ฝั่งนี้โอเคนะ ไปครับ เราไปยิงตัวนี้ด้วยบึ้มไป นี่ก็มี damage นะไอตัวน้ำแข็งเนี่ยครับผม แน่แน่แน่ ว้าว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  ไทฟอนเหรอไทฟอนหูจะติดร้านเลย บ้าบอที่สุด นั่นไง โอ้โห เสร็จกันเสร็จกัน ว้าวว้าวว้าว ไปครับ ยิงไปบึ้มไป แหมเพลินเพลินเพลิน เรียบร้อย หายตัวกับเอาเลือดนิดนึงก็ยังดี เดี๋ยวฮิวเลือดก่อนนะ ว้าว โว้โว้โอโรจิมาแล้วโอโรจิมาแล้วโอโรจิ เออ บินไปเลยฮู้ มา โอเคนี่แพนทอมนะอู้มีหมอมาด้วยเหรอ ว้าว ว้าวว้าวว้าวเฮ้ยเอาเจงเอาเจงเรียบร้อยเลย ไซเรนครับผม ไปบึ้มเสากลางกันดีกว่าโป๊ะนี่บุ้มว้าอย่างเท่อย่างเท่ โอ้โหโล่หลายชั้นแล้วเกินนะแหม โอ้โอ้โอ้มีหมอมาช่วยเหรอ แน่เด้งอีกโอ้โหโล่เยอะเรียบร้อยไป ครับผมเขาติดยังไม่ติดล้านนะปึ๊บไปก่อน นี่หลบยังไงก็ไม่พ้นหลบยังไงก็ไม่พ้น ว้าเข้าไป โอเค ให้เชลมา โอ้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 เน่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 โดนขนาดนี้รอดก็ให้มันรู้ไป เฮ้ยมานี่เลยเหรอ แนนครับผมแนนแนน บึ้มไปนี่น้ำแข็งก่อนเลยน้ำแข็งก่อนเลย โหจะเลือกเขาเด้งหน้าดูเลยนะ นั่นไงเสาบ้านเรา แหมมาแล้วมาถึงแล้วเสาบ้านเรา โอเค เนี่ยหายตัวหายตัว เรามีตาทิพย์จ้าเอาฮิวเลือดก่อนครับฮิวเพื่อนเราก่อน เรียบร้อยไป double kill ไปเว้าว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  เราเตี้ยๆกัน <laughs> เฮ้ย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  เอามาอยู่ข้างล่างอีกโอ้โห เสร็จกัน ตาทิพย์ไปก่อนครับ เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ยเสาขาวเลยดีนะไม่เปลี่ยน ว้าวว้าวตัวอะไรเนี่ยป๊าบครับ โว้โว้ มาเอาเน้นมาอีกโอ้โห นี่หลบก่อน สเปกเตอร์เนี่ย ว้าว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 หูยฟ้าฟ้าฟ้า เรียบร้อยไป rampage ไปแต่ว่าโอ้โหกลับมาบ้านโคตรเยอะ โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวขอไปตั้งหลักก่อนเดไม่ได้หนีนะ ตั้งหลักก่อนเอ้าเปลี่ยนเป้าอีกแน่ยังคงเดิม ปึ๊บไปแล้วครับผมมาอ้อมมาข้างบนนี่แทนนะนี่ godlike กันไป โว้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  มาวาร์ปกลับแล้วครับ ปิ้ง โอเค เรียบร้อยครับผม Beyond Godlike เอาละนะ ตอนนี้นะอุ้ยอุ้ยข้างบนระเบิดอุ้ยตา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 ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อนฮิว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  นี่ไงนี่ไงนี่ไงอู้ตายแล้วไปแล้วไปแล้วผมเงยเงยเงย ว้าย โอเค ตัวอะไรไม่รู้โอ้เป็นปล่องเหรอตัวอะไรเนี่ยอูอาเธอร์โอ้โห จ้ะ กลับมาลงจอดกันแล้วนะครับผม ผมว่าไอ้หุ่นใหม่เนี่ยนะมันก็แบบไม่ได้แบบ meta มันไม่ได้โหดมากครับผม ผมว่ามันอาจจะต้องการ buff ด้วยซ้ำใช่ อาจจะแบบ damage จาก skill ของมันเนี่ยอาจจะต้องเพิ่ม damage เข้าไปแล้วนะครับผมไอ้พายุน้ำแข็งเนี่ย damage อาจจะน้อยเกินไปหรือว่าอาจจะเพิ่มเวลาไอ้เพิ่มความเร็วตอนบินอะไรอย่างนี้นะ ครับผมว่ามันบินช้าจริงแต่ว่าหุ่นมันก็บางมากผมนะส่วนกลางอากาศเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบเหมือนที่เขาโฆษณาไว้ว่ามันจะแกร่งแข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นนะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงครับผมกับไอ้เจ้าตัวนี้นะส่วนปืน Hel เนี่ยครับผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะโอเคผมอาจจะลองแบบใช้ไอ้นี่ ใช้อะไร Hornet เป็นแบบเป็นไซเรน Hornet ก็น่าจะ work นะ ครับผมเดี๋ยวผมต้องลองเล่นดูก่อนนะโหลดไฟล์ก็น่าสนใจนะ แล้วผมว่าไอ้ตัวนี้มันอาจจะได้ buff น่าจะต้องได้ buff แหละ <laughs> มันถึงจะได้เล่นครับผมซึ่งในสนามจริงๆตอนนี้ฟาร์มเนียมก็คลองสนามใช่ไหม ไซเรนนี่ก็ค่อนข้างจะจ่อยนะแต่ถ้าเกิดไม่มีไอ้ตัวไอ้นักบินพลขับนะผมเวลาลงมาเนี่ยมันก็จะไม่หายตัวก็จะโดนตอนนั้นอาจจะแบบเสียเปรียบได้ง่ายๆเลยครับผม โอเค ยังไงเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาก่อนนะสวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายวู้ฮู้ไซเรน